อืม ช็อกมาแบบบ่เห็นหุ่งเลยผมก็ได้ ตันสวยนะอลิส ยืนได้ครับผม ได้เนาะ อ่า จับไปแล้วนะ ผมไล่ตัวนี้แล้วกัน บ่ได้ ขอโทษกับบ่ให้อภัย ครับ สวัสดีครับ อยู่บน 14K นะครับ วันนี้ก็มาโซโล่แรงอีกเหมือนเดิมนะครับ ซูทรีม ห้าสิบเก้า ดาวครับผม ทาร่าจังเกิลนะครับ เจอแต่ตัวแก่ทางเลยนะครับตอนนี้ โอ้โห พอเล่นมาลอส ลางเดือดกันจัง ผมต้องออกดาเมจเขาแรกนะ แบบเขาแทงมากเหมือนออกให้มันตีอะ นับไปได้ซ้ำนี่แล้วเพื่อนว่าไว้นะ
Dragon and Slayer have appeared.
อืม ช็อกมาแบบบ่เห็นหุ่งเลยผมก็ได้ ตันสวยนะอลิส ยืนได้ครับผม มาก่อนต่อเลยนะ จะตายมันยังสิคิวยังเนี่ย โอเคครับ สวยอยู่นะต้นเกม หกต่อสาม
รอก่อน สกิลยังไม่พร้อม
อีหน้าเฮาลำยับยับ ออกในบางเกมนะครับของเนี่ยนะแบบเจอแต่โตแพ้ทางหลายก็ต้องเอาดาเมจเข้าแลกนะครับ
ข้อดีและข้อเสียต่างกัน skill ultimate ยังไม่พร้อม ตอกตะปูย้ำลง
สโลคิวเลยเลย
โจมตี Dark Slayer โจมตี
อันตีดิ ตายวันตี ลำสวนบอ
แนวป้องกัน
หนีเลยครับ
ไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป Your team has destroyed a tower. ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็นแค่ท่าธรรมดาก็พอ ระวังพุ่มไม้ด้วย
เที่ยวฮอนโดนนะ
An ally has been defeated.
แครี่มันว่าหนารอดครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อื้อหือยังเหลียเอาลิบไปได้เนาะอ่าจับไปแล้วนะ ผมไล่ตัวนี้แล้วกัน บ่ได้ขอโทษกับบ่ให้อภัย จับผมเสย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้มีอาร์มครับสิ่งที่สาม
Has destroyed a tower. โจมตี
แจ้งให้เพื่อนครับล่มเป็นอลิต
Defeated. Your team has destroyed a tower.
อเลเตอร์เคลียร์ล่างนะเล่นกลางในอีกเวฟนะ
รวมตัว Ultimate. Your team has destroyed a tower. ได้เวลาทุบ Dominating. ตะปูย้ำลงไป
แรงครับทาร่าซ้ายนี่ สแต็กป่าผมแทบบ่ได้ฟาร์มเลย
การต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
หึ มั่วแล้วมาลอดมั่วแล้ว
An enemy has been defeated. ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ที่นี่เกิดตัวเดียวครับ ที่เหลือแบบจนจัด
โจมตี อาวุธแต่ละชนิด
ผมล่างในฟรีโอเค
ต่างกัน Your team has destroyed a tower. โจมตีป้อมศัตรูเลย
อื้อหือหายเลย
Been defeated.
ผมต้องเล่นแล้ว
Your team has destroyed
โอ้โห หิวจัด บ่น่าเลยครับ เรียบร้อย จีจี้ครับผม ร้านนี้ชิวๆเลย มาลอดเหมือนจะแบบเล่นบ่ได้ตามที่คาด ดาบโตมาน่าจะออกหรือเปล่า โอ้ ดาวผมก็บ่ไปไสเลยนะ วนอยู่นี่แหละ เอาออกเลยครับมาลอด <laughs> ดาบโตมาแก่ผมซะดิบดีนะ ออกของก็ประมาณนี้นะครับ ออกแบบแก้หน้างานเลยนะครับผม โอ้ยแต่เม็ดกับเม็ดครับ โอ้โห มันตัวนี้มันเคยเจออยู่นะ ไปเลยครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาโซโล่แรงให้ดูอีกคลิปหน้านะครับ เจอกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับผม เจอกันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ